เพื่อนเตือนภัยการเงินโดยธนาคารกรุงเทพ การซื้อสินค้าออนไลน์กลายเป็นเรื่องปกติในยุคดิจิทัล เพราะทั้งรวดเร็วสะดวกสบายไม่ต้องออกไปยังร้านค้าเองให้เสียเวลา แต่อาจเป็นช่องโหว่ให้มิจฉาชีพหลอกลวงขายสินค้าปลอม เมื่อสั่งของแล้วไม่ได้ของหรือได้ของไม่ตรงปก โดยหากรู้ตัวว่าโดนโกงซื้อของออนไลน์ให้รีบทำสามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง โทรแจ้งธนาคารอายัดบัญชีของมิจฉาชีพทันที สอง รวบรวมหลักฐานเช่น หน้าโปรไฟล์เพจ โฆษณาในเพจ ภาพถ่ายสินค้า บทสนทนากับผู้ขาย สลิปโอนเงิน สาม แจ้งความและยื่นคำฟ้องต่อศาล โดยนำบัตรประชาชนและหลักฐานที่รวบรวมมา แจ้งความร้องทุกข์ที่สถานีตำรวจใกล้บ้าน พร้อมระบุว่าต้องการดำเนินคดีให้ถึงที่สุด ไม่เพียงลงบันทึกประจำวันเท่านั้น และทำให้เร็วที่สุดหรือภายใน สาม เดือนตั้งแต่วันที่รู้ว่าถูกโกง ธนาคารกรุงเทพห่วงใยผู้ใช้บริการ เปิดศูนย์รับแจ้งเหตุเพื่อผู้ประสบภัยทางการเงินที่ได้รับผลกระทบจากมิจฉาชีพ ต้องการความช่วยเหลือสามารถติดต่อได้ที่ โทร หนึ่งสามสามสาม หรือ ศูนย์สอง หกสี่ห้า ห้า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  กดดอกจันสามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง